คลิปนี้ Play Chill พาเพื่อนๆมากินบุฟเฟ่ต์ซีฟู้ดอาหารทะเลไม่อั้นไม่จำกัดเวลาจ้า ร้านนี้เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวเลยค่ะ ซาซิมิเซตใหญ่ให้เราเลือกกินแบบไม่อั้นเลย กั้งเผาตัวโตๆ ปรุงสุกใหม่ๆ เสิร์ฟถึงโต๊ะเราเลยค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ เผามาเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีขบวนอาหารทะเลมาให้เราเลือกรับประทานอีกเพียบเลย และเมนูอื่นๆอีกจ้า
ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ
วันนี้เราพาเพื่อนๆมาที่ร้านริมน้ำบุฟเฟ่ซีฟู้ดค่ะ อยู่ตรงสุขุมวิท เจ็ดสิบทับสาม นั่นเองค่ะ ตันขอแนะนำให้เพื่อนๆสำรองที่นั่งมาก่อน หนึ่ง วันนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีที่นั่ง เพราะว่าที่ร้านนี้ค่ะ เขากินกันแบบไม่จำกัดเวลาเลย ในส่วนของเมนูค่ะ เมื่อมาถึงที่ร้านแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่จะพาเรามา นั่งที่นั่งแล้วก็เอาเมนูมาให้เรานะคะ บุฟเฟ่จะมี สอง ราคาด้วยกันค่ะ ก็คือ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าในส่วนของราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราก็จะกินเมนูเซตที่เป็นซาชิมิเซตบุฟเฟ่ได้เลยค่ะ แบบไม่อั้นนะ นอกจากนี้ยังมีเมนูกั้งเผาค่ะ ปูนึ่งด้วยค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เราก็สามารถกินขบวนอาหารทะเลแบบจัดเต็มแบบไม่อั้นได้เลยค่ะ ซึ่งที่ร้านนี้จะมี สอง ราคาด้วยกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูต่างๆที่มีให้เราดู และวิธีการสั่งค่ะ เราต้องสั่งด้วย คิว อาร์ Code นะคะ ที่เจ้าหน้าที่จะนำ คิว อาร์ Code มาให้เราค่ะ
วิธีสั่งอาหารนะคะ เมื่อเราได้รับใบ คิว อาร์ Code มาแล้วค่ะ ให้เราสแกนเข้าไป หลังจากนั้นเราก็จะเจอเมนูนะคะ ต่างๆที่อยู่ในนี้ค่ะ ให้เรากดสั่งเมนูได้เลยนะคะ อย่างเช่นตันจะกดสั่งเป็นเซตนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลือกไซส์นะคะ หนึ่งถึงสองท่านหรือว่า สามถึงห้า หยิบใส่ตะกร้าค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็เข้าไปดูอีกทีหนึ่ง บันทึกรายการ และเมนูก็จะเข้าไปในครัวค่ะ และเจ้าหน้าที่ก็จะนำมาเสิร์ฟให้เราค่ะ
เครื่องดื่มค่ะ จะมีโซนให้เราบริการตนเองค่ะ มีทั้งน้ำอัดลมนะคะ น้ำชา น้ำผลไม้ แล้วก็น้ำพันธุ์ด้วยค่ะ เราสามารถมาหยิบแก้วที่ตรงนี้ค่ะ ตักน้ำแข็งแล้วก็เลือกน้ำที่เราต้องการ ไปบริการตนเองได้เลยนะจ๊ะ เมนูพรีเมียมซาชิมิเซตจากทะเลลึก เสิร์ฟถึงโต๊ะเราเลยค่ะ
เซตซาชิมิรวมนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นไซส์ M หรือไซส์ L
ส่วนตอนสั่งไซส์ M ค่ะ สำหรับ หนึ่งถึงสอง ท่านกำลังพอดีเลย
ปลาทูน่า หั่นมากำลังดีเลยนะคะ การออกจิ้มกับวาซาบินะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติด้วยนะ
ทุกคนคะเนื้อปลาสดหวานค่ะ ไม่มีกลิ่นคาวเลย แล้วเขาก็เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำแข็งเย็นๆนะคะ สดชื่นมากเลยค่ะ เมนูกั้งกระดานเผาจ้า ตัวโตๆเลย เมนูกั้งกระดานเผาตัวโตๆ เดี๋ยวเราชิมกันเลยค่ะ กั้งเนื้อเด้งหนึบ การกินกับน้ำจิ้ม seafood เพิ่มรสชาติให้เนื้อกั้งอร่อยเลยค่ะ และเนื้อกั้งที่นี่ตัวใหญ่เต็มปากเต็มคำ เขาเผาเกลือมาด้วยนะคะ ทำให้เพิ่มรสชาติได้อย่างดีเลยล่ะค่ะทุกคน อร่อยเลย เมนูกุ้งย่างเผาตัวโตๆเลยค่ะ
เมนูกุ้งย่างนะคะหนึ่งเสิร์ฟค่ะ จะมีสี่ตัวนะ เราแกะเลยไซส์ของกุ้งก็ขนาดกำลังดีนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะ กุ้งขนาดกำลังดีค่ะ ก็เนื้อหวานสดด้วยค่ะ จะกินเปล่าๆค่ะ หรือว่าจะจิ้มน้ำจิ้มเพื่อเพิ่มรสชาติก็ได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าน้องๆหนูๆก็ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นเพื่อนๆที่ต้องการเพิ่มรสชาติแล้วก็ต้องการความแซ่บก็จิ้มน้ำจิ้มลงไปได้เลย อร่อยเลยค่ะ
เมนูปูม้านึ่งนะคะ เดี๋ยวเราชิมกันเลยค่ะทุกคน หนึ่งเสิร์ฟนะคะจะมีทั้งหมดสี่ตัวค่ะ มาแบบร้อนๆเลย ตาลใช้ช้อนตักเลยนะคะ ปูม้าเนื้อนุ่มค่ะ กินกับน้ำจิ้ม seafood เนื้อปูนุ่มหวาน กินเปล่าๆก็ได้รสชาติอร่อยเลย แต่ถ้าต้องการเพิ่มรสชาติก็จิ้มกับน้ำจิ้ม seafood สูตรเด็ดของทางร้านได้เลยค่ะ เมนูหอยนางรมทรงเครื่อง ตัวใหญ่ๆ น่ากินมากเลยจ้า หอยนางรมทรงเครื่องจ้า ทุกคนคะ หอยนางรมตัวใหญ่มากเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราลองมาชิมกันจ้า
หอยใหญ่จนมันต้องแบบใช้ช้อนเลยอะคน คนคะหอยตัวใหญ่เต็มปากเต็มคำมากเลยอ่ะ แล้วก็สดแล้วก็หวานด้วยนะคะจนว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังเลยอาหารรสชาติดีวัตถุดิบดีนะคะ เยี่ยมเลย
ถัดมาเป็นเมนูปลาหมึกย่างค่ะ
ปลาหมึกย่างค่ะ
เมนูปลาหมึกย่างหนึ่งเสิร์ฟก็จะได้เท่าจานอาลาคาร์ทเลยนะคะ เราจิ้มกับน้ำจิ้ม seafood ชิ้นมากำลังพอดีคำเลยค่ะ เนื้อปลาหมึกกรอบเด้งหนึบเลยนะคะ พอเราจิ้มน้ำจิ้ม seafood สูตรพิเศษของทางร้านค่ะ ก็ช่วยเพิ่มรสชาติแซ่บซีดขึ้นเลยค่ะทุกคน เมนูหอยหวานเผาค่ะ เสิร์ฟมาพร้อมกับเลมอนฝานด้วยนะจ๊ะ
หอยหวานเผาค่ะ ตัวโตๆเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ
นี่ตัวโตๆเลยอ่ะ เขาเผามาให้เราสดๆเลยนะคะ หอยหวานค่ะ มีความกรึบนะคะ พอกินกับน้ำจิ้ม seafood สูตรพิเศษของทางร้าน ก็รสชาติดีแล้วก็อร่อยเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ กินได้แบบไม่อั้นไม่จำกัดเวลาจ้า มาถึงเซตของชาบูบ้างนะคะ เซตนี้ชื่อว่าเซตรวมทะเลชาบูจ้า
เซตทะเลรวมชาบูค่ะ หอมมาจัดเต็มเลยนะคะ ยกเป็นเซตมาให้เราเลย แต่ซันจะเอาใส่ลงไปในหม้อต้มยำแล้วก็หม้อน้ำดำนะคะ ปลาสิปลาชิ้นโตๆเลยนะ ที่นี่นะคะ ขนาดอาหารหรือว่าปริมาณอาหารนะคะจะเท่าจาน à la carte เลยนะคะ ถ้ารับประทานไม่หมดอะค่ะเขาจะขอปรับด้วยนะ เพราะฉะนั้นให้เราค่อยๆสั่งนะคะพอกินหมดแล้วเราก็สั่งใหม่ได้เลย เพราะว่าที่นี่นะคะ กินได้แบบไม่อั้นไม่จำกัดเวลาด้วยจ้า เดี๋ยวเรามากินเมนูชาบูกันนะคะ เพราะว่าชาบูของเรานะเริ่มแล้วอ่ะ
ที่ตาลตักมาค่ะจะเป็นปลาหมึกที่อยู่ในน้ำซุปต้มยำค่ะ และตาลก็จิ้มกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านนะคะ เขาไม่มีเครื่องเคียงมาให้เลย เพราะว่าเป็นสูตรพิเศษแล้วจ้า และนอกจากนี้ก็ยังมีเมนูทะเลอื่นๆที่อยู่ในหม้อเดือดๆ หอมอร่อยนะคะ เพราะว่ารสชาติน้ำซุปก็ถึงเครื่องอร่อยมากเลยค่ะ หอมเครื่องเทศค่ะ ตัวซุปน้ำดำเองนะคะ ก็เข้าเครื่องเข้ารสชาติอย่างดีเลย ถัดมาเป็นเซตปลาทะเลรวมนะคะ มาจานเท่าขนาด à la carte เลยค่ะทุกคน เซตปลาทะเลรวมค่ะ สำหรับเซตปลานี้ตันจะใส่ลงไปในซุปน้ำดำนะคะ และเซตผักรวมที่เราสั่งไว้ตอนนี้ก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปในซุปน้ำดำเช่นกันจ้า ที่ร้านริมน้ำบุฟเฟ่ซีฟู้ดอยู่ที่ริมถนนสุขุมวิท เจ็ดสิบทับสาม นะคะ บี ที เอส สถานีบางนาค่ะ เดินตรงมาอยู่ริมถนนใหญ่เลย เปิดตั้งแต่ สี่โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนค่ะ แนะนำให้โทรจองก่อนล่วงหน้านะคะ เพราะไม่เช่นนั้นจะรอคิวนานค่ะ ถ้าหากว่าเรา walk in เข้ามา เพราะที่นี่เขากินแบบไม่จำกัดเวลาเลยจ้า เนื้อปลาที่เสิร์ฟมายังโต๊ะของเรานะคะ หลากหลายเลย และชิ้นก็ใหญ่เต็มปากเต็มคำเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ปลาสดหวานแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ เขาควบคุมคุณภาพวัตถุดิบได้อย่างดีเลย ที่นี่เหมาะสำหรับพาคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนในครอบครัวมาทานค่ะ จะเป็นแก๊งเพื่อนก็ได้เลยนะคะ สนุกสนานค่ะ หรือว่าจะมากันเป็นคู่รักก็ได้จ้า ปิดท้ายด้วยเมนูผลไม้ตามฤดูกาลแล้วก็ขนมหวานค่ะ มีทั้งไอศกรีมหลากหลายรสนะคะ แล้วก็มีบิงซูค่ะ อีกหลายหน้าให้เราเลือกค่ะ อันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ตาเลือกมานะจ๊ะ ปิดท้ายตาลนำภาพบรรยากาศของทางร้านมาฝากเพื่อนๆค่ะ ร้านกว้างที่นั่งก็สะดวกสบายนะคะ คุณภาพอาหารสดสะอาดค่ะ และที่สำคัญนะคะ เสิร์ฟขนาดจานอาลาคาร์ทเลย ที่นี่พนักงานก็ดูแลเราอย่างดีนะคะ คอยเก็บโต๊ะให้เราตลอดเลยจ้า และที่สำคัญนะคะ อยู่ใกล้ บี ที เอส ค่ะ หรือขับรถมาก็มีที่จอดสะดวกสบายค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆ มีร้านไหนแนะนำพิมพ์เข้ามาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องราวความอร่อยนะคะ